สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะเราตอนนี้เราก็อยู่ ทุกเสาร์นะคะ จะมา
พี่น้องเลือกเอา
กกอกนะคะ ดูนกนะคะบินกลับรังแล้วนะคะ
แล้ว ที่เก่าเวลาเดิม
คุณครูสุวรรณดาวดีด้วยนะครับ
เจอไหมครับ
นกน้อยบินกลับรัง เราก็กำลังจะกลับจำปาดงนะคะ
กำลังเดินทางกลับ
เนาะพอ5 โมงเราก็เดินทางกลับจำปาดงค่ะ
กลับแค่แม่ดา
ค่ะ
น้องนาเดียยังไม่กลับ
น้องนาเดียยังค่ะ
อ๋อโอเค
กลับแค่แม่ดาค่ะ
นึกว่าจะมาสักเดือนสองเดือน
เอาแม่ก็อาการดีอยู่
อาการดี
จ้า
มีใครดูแลตอนนี้
ก็มีหลานสาว นกบินกลับรังแล้วนะคะ
ของฝากแม่ดาเมื่อกี้เห็นเยอะแยะไปไหนแล้ว
ขึ้นแล้วค่ะ
คือรถคันไหน
เสือป้าเรียกป้าเรียก เราก็จะเดินทางกลับจำปาดงกันนะคะ หนุ่มๆก็ได้ ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เนาะแม่ดาก็ได้ครีมกันแดดสมใจแล้วนะคะ เพราะว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ
ลุงพันยังไม่กลับ
ซื้อให้แล้วเนาะ
ลุงพันบอกว่าไปหาหมอก่อน หาหมอก่อนเจ้ยบอกว่าเดี๋ยวยังไม่เสร็จภารกิจ
หาหมอก่อน
จ้ารอก่อน
ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกท่านเด้ออยู่ดีมีชัยโชคดีมีชัย
จ้าอยู่ดีมีชัย
อยู่ดีมีแฮงครับ
ไป เราก็ขึ้นรถกันนะ
ลงแล้ว
นี่นะคะ
ไม่เป็นไร
โอ้โห แม่พีกับป้าแตงโมนะคะ ไปเอากล้วยมาเนาะ
คอลลาเจน
คอลลาเจนให้มันเพิ่ม ได้มันเนี่ย
อันนี้มาสักอันหนึ่ง
ก็เลยนะ นี่มันให้
ครับ ครับผม น้องแช่เย็นไหม
พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางนะคะ
อืม
ผ่านร้านแม่คำใสนะคะ ถึงสามแยกแล้วเลี้ยวเข้าสกลแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
โอ้ ยยาชี เสียมาแล้ว
ลงลงลงผู้โดยสารโปรดทราบลงแล้วนะคะ
กล้องหลังบ้านไม่หลังรถนี่หรอ
เมื่อดูซิค่อยลืมอะไรไหม
โอ้ย ไม่ได้ดูดี
ขวดน้ำขวดอะไรที่กินแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วมินน้อยแจ้วแจ้วเลยนะ
ร่ามดี
มินน้อยไม่หลับเลย
โอ้โหยาชีอยู่ไหน ไม่ใช่ยาชี
ยาชีไปไหนเนี่ย ยาชีไปไหน ยาชีหนีแล้วยาชีหนีปะแล้ว
ฮะ ย่าชีไปไหนแล้วเนาะมินน้อยกลับมาแล้วเร็ว
หนีปะมินน้อยแล้ว
เรียกย่าชีเร็ว นี่ มินน้อยมาแล้วเร็ว
อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดขอร้องขอร้อง ขอร้องอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด
นั่นมาแล้วย่าชีมาแล้ว
เสื้อน้ำหนัก
โอ
เร็วเร็ว้เร็วเร็ว
จะอ้างเจ้าเนาะจะอ้างเจ้า
เขินเขินเขิน
โอ้ยเขินเขินเขิน
ไหนไหนมีอะไรฝากย่าชี
สติ
มีอะไรฝากย่าชี
สติ
เดี๋ยวย่าขอภาพหน่อย
มองตาม
ย่าขอภาพมีน้อยกับหลานหน่อย
มินยังไม่มีมินจะให้ของอยู่ย่าอย่าเพิ่งอุ้ม
ขนมมา
โอ้ของฝากย่าชีเหรอลูก
นี่อยู่กับเขาน่ะ
ป่นเห็ด นี่มากันถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยว
อารมณ์เดิมมาแล้ว
ทำไมเขาให้เยอะจังก๋วยเตี๋ยว
เก็บขยะก่อน เก็บขยะก่อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
ถามดูสิว่าลืมมา ดักรถเรียง
ไม่เขาไม่เขาก็บอก แล้วเราพอมาทำไมมกหัว
กลับได้อยู่ใช่ไหมพี่
กลับได้ ถือขยะไปตั้งแต่ไปจนเอากลับมาถึงอยู่นี่
ถ้าแม่นแข็งแรงน่ะได้หลายของทิ้งน่ะได้หลายหลาย เออ โอ้
อันนั้นของแม่ดีอารมณ์เปลี่ยนแล้ว
ก็เลย
มีน้อยอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ดีแล้ว มากินข้าวมาทานข้าวกันที่บางปู่ กินข้าวที่นี่นะคะ
ตามไหมป้าตามแจไหม
ทานข้าว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเดินทางกลับมาถึงแล้ว
นะคะขอบคุณค่ะ
เสียงไม่ค่อยมี
ลุงกินไหมพี่เสือกินข้าวไหม
กิน
ตำแตงไหม
ตำเลยหลายคน
จ้าพี่ยาวสวัสดี
ป้าไม่ห่วงป้าไม่ผัก
สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะ มีน้อยก็ จ้า อ๋อได้เลยค่ะ จัดไปค่ะลูก มากินข้าวยำเจโอ้ยน่ากินเลย นี่นะคะ สวัสดี FC ยังลูกสวัสดีค่ะ อะไรเลย สวัสดี FC ดูนะ ดู
ดู FC ได้เหรอลูก
อย่าดู FC ลูก
ดู FC ได้เหรอ FC ตกใจหมดเลย
เร็ว ไหนดูซิได้อะไรมาได้อะไรมา เมื่อกี้ไปเซเว่นอันนี้ใครซื้อให้
คือดิบแล้ว
ใครซื้อให้ ลุงพล <laughs> มาถึงเมื่อกี้แหละค่ะ คุณไปจิต มาถึงเมื่อกี้แหละ
ลูกอ่อนกับเหนียวอันนี้
อันนี้แล้วอันนี้ใครซื้อให้
เหนียวบอก
ปาตุกี้ใช่ไหม อ้าวใครอ่ะ
ลาเต้
ใครซื้อให้ โอ้ลุงกูอ้าว
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
กี้ไม่มี ลุงกู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวไปแล้วไปแล้ว เออเอาใจลุงโกบอก เมื่อกี้ก็บอกว่า ปาตุกี้ซื้อให้ไหม
อืม
กลับมาถึง
ลุงโก โอ้เอาใจป้าแอน ป้าแอนซื้ออะไรให้
แล้ว มี
ป้าแอนซื้ออะไรให้ซื้อเยลลี่
ใครมาด้วย
อันนี้ขยะค่ะขยะ อ๋อจะเอาขยะไปทิ้งให้ป้าแอนบอก เก่งจังเลยเอาไปลูกไป ใช้ได้ด้วยนะเรา เก่งเก่งเก่ง นี่ขยะทุงอยู่ข้างหลังนี่เนี่ย
ก้อย
นี่ลูกดิ เอออ่ะโอ้โหรู้ภาษาอีก FC รู้ภาษาอีกนะเอาขยะไปทิ้งให้ป้าแอน
เรียกมาเด้อ
ย่าทอดหมูเหรอย่า
ด้วย
จ้า
ก็คือกลับมาทานข้าวกันที่นี่นะคะทุกคน
นี่นะคะกลับมาทานข้าวกันเด้อ
ทานข้าวกันที่นี่
จ้า
เพราะว่ามันยังไม่ดึกเนาะ
จ้าได้ไปเลยโอ้
มันเพิ่ง 1 ทุ่ม นะคะ1 ทุ่ม
ย
2จะ2 ทุ่มแล้ว
มากินนี่มากินนี่เลยนะ
ย่ามีรำบอก
จากคุณสุมนสวัสดีจ้า
จ้าลำคุณอนุวัฒน์
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยจ้า
ไหนมีอะไรมาฝากย่าชี้
จูงไปเพื่อเลิบันนี่จูงไปที่เลิบัน
นั่งกับซี่นี่บ่ได้
ไหนมีอะไรมาฝากย่าชี้
ยานอยู่
แม่นเป็นอ๋อเขาให้นั่งเขาให้นั่งเขาให้นั่ง
ยานขึ้นไปนอนน้ำยูนี่
นี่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 
FC ก็ให้นั่ง
เอาเยลลี่ฝากย่าชี้ด้วยนี่
อ่ะนี่
นี่อ้ำ
อ้าวดูก็จูงยาชีพมานั่งอยู่ใกล้ๆ
ป้อนย่าชี้
ต้องกินต้องกินนะ
นี่เอาเยลลี่ป้อนย่าหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เออนี่
เสียงแจ้วแจ้วมาปลุ
อร่อยเอาของอร่อยป้อนย่าก่อน
กทุกคนตื่นหมดเลย
รู้ไหมเขาบอกว่าถ้าเขาลงจากรถเขาเจอย่าชิ
ว่ายังไง
เขาจะไปหาย่าชิเลยเขาว่า
อุ้ย
จ้ะ
เขาย่าชี
ก็เลยบอกว่าแล้วลืมป้าแอนไหม ไม่ลืมแสดงว่าโอเคแล้วถูกต้องจับมือ
ย่าชี
ลืมป้าแอนไหม ไม่ลืม
เออเนี่ยในห้องน้าเดชนะ
เออไว้หันละเดี๋ยวยังเอา
ไม่ลืม
อัน
ไม่ลืม
โทรไปแล้วน้าเดชแล้วว่าเพื่อก็ได้อยู่นะเอาไว้แน่มันบอก
อร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย
อืม
ตั้งแต่ขึ้นรถมานี่ก็ไม่หยุดนะ กินไม่หยุด
ไหน
ฮะ
กินไม่หยุด
อย่าไปนะอย่าไปนะ
ไม่ต้องไปเล่น
เลย
ดึกแล้วดึกแล้ว
มัน
กินตาม
ดึกแล้ว
no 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 ไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไปเล่น
แล้วมานี่มานี่ ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่น
โอ้ไม่ได้ มันไม่ใช่ของเล่นนั้นน่ะ
เงิน100ทอน2 บาท
เออ
ไม่เล่นลูกไม่เล่น
อืม
คนนี้ไม่เล่นไปหาคนนี้ เผื่อคนนี้อนุญาต เอ้า
ก้อยแห้งของแม่น้องเบน เพราะว่าเอามาที่ครัวกลาง
ไปกินข้าวกับป้าแตนไป
ไปลูกไป
นี่เด้นี่
สวัสดีค่ะคุณเมย์
รู้ไหมนี่
เอ้าไม่สวยมากเลย
สวัสดีค่ะพี่ปอนะคะสวัสดี
เดี๋ยวทุกคนเขาจะไป
เออ
จ้า
กินข้าวหมดแล้วนะ
กินอยู่บ่
อืม
จ้า
เรือมากเลยป่ะ
คุณสมรคุณมิยาวดีสวัสดีค่ะ
อยากกินผลไม้
สวัสดีเอเป็นพอเทพนะคะโอ้อยากกินผลไม้
คือมาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
น้อยก็ชอบกินผลไม้
อยากกินผลไม้เหรอได้บาท
สวัสดีค่ะยินดี
หรือเดี๋ยวผมไป
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็
ป้ากับไปไม่แล้ว
ผลไม้
คึกคักกันแล้วนะคะ
แอปเปิ้ล
มินน้อยชอบกินแอปเปิ้ลนี่
หนามหลอกผมบอก ไม่มีหรอ
โอ้
หนูอยากกินแตงโม
วันนี้อยากกินแตงโม
แต่จะถอดยังไงแหละหมอที่เขาไปถอดเนี่ย
เออ
หนาวอ่ะ
มินน้อยมาก็ไม่เงียบแล้วนะคะ
ใส่ไปถอดใส่ไปถอดหมอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราถึงกันแล้วเนาะ
สวัสดีครับผมคุณอำพวย
นี่
ตอนนี้คุณตุ๊กกี้ก็กำลัง
นะคุณเสิร์ช
ตุ๊กกี้ก็
ตำแตง
คุณศรี
กำลังตำ
อยู่นะคะ
จำปีคุณบุญหยางนะครับ
แตงอยู่นะคะ
ตำนะโอ้โหดู
ผมนะป้าช่วยตัวเรือนะ
พี่ประวิงนะมือประวิง
คุณเอกอคุณสุนะฮะยายน้องสุ
เป็นประวิงนะ
หน้าแดง
กัสนะครับผม นะคุณภาวินีนะคุณดาอยู่ด้วยกันครับ
กับข้าวนะคะ มีนึ่งมะเขือพวงนะคะแล้วก็ มีแกงมกฮวกนะคะ แกงฮวกเนาะ
นะครับ
แล้วก็มีหลายอย่างนะคะกำลังตำแตงเสริมอีกนะคะ
ตุ้มโฮมด้วยกันอยู่ที่
กินด้วยได้ไหม
ครัวสมพรปากนะครับ
ได้ค่ะ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้
ตำเห็ดนะคะเนาะตำเห็ดที่ไปเก็บกับแม่ถินวันนั้น
มีน้อยเอาให้ป้าแอนด้วยไหม
นี่ไงผลไม้ครับ
ล่ะค่ะ ที่ไปเก็บเห็ดกับแม่ถินวันนั้นแหละไปเก็บเห็ดไข่
ชิมดูก่อน คำนึงก่อนคำนึงก่อน
จะลองกินแตงโมเหรอ
แม่ถินก็ป่น
เดี๋ยวกิน
สวัสดีจ้า
แจวมานะ
แตงโมอันนี้
เนียแอนกดไลค์
คะ
คำดูก่อน
ออยเฮยเด้อเนียงจ้าขอบคุณเบาสุพัฒน์เนอะโนสระอวยบอง
ชิมดูก่อนว่าอันนี้ผลไม้อะไร อันนี้นึงกัดคำนึง ชิมดูก่อนคืออะไร